พันจ้ามหาชน OMC ค่ะ สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้นะคะ มาแบ่งปันนะจ๊ะ เรื่องการอัปเกรดนะคะ NFT ค่ะทุกคนการอัปเกรด NFT นะคะ V3 นะคะทุกคน อันดับแรกนะคะ ทุกคนต้องเตรียมนะคะ นี่ค่ะ 2 Matic นะคะทุกคน Matic นะคะ2 Matic นะคะ และ OC นะคะ ประมาณนะคะ อยู่ที่ว่าถ้าเป็นสล็อต ถ้าเป็น NFT 2 นะคะ ก็เตรียมไว้ประมาณ 25 นะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปที่ค้นพบนะคะ แล้วก็ค้นหาค่ะ แตะที่ค้นหานะคะ เรามีลิงก์อยู่แล้วนะคะ ลิงก์สมัครค่ะ สามารถเข้าที่ลิงก์สมัครได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แตะเข้าไปค่ะ ลิงก์ Register นั่นแหละค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ เขาจะพาเรามาหน้านี้นะคะ ทุกคนก็ตรวจดูนะคะว่าเรา Connect กระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเรานะคะไม่ Register นะ มาที่ Login นะคะ เพราะเรา Register ไปแล้ว Login ค่ะ สไลด์ขึ้นค่ะ สไลด์ขึ้นนะคะ และคลิกนะคะ Auto Login ค่ะ พอ Auto Login เสร็จนะคะ อันนี้พันอัพไปแล้วเนาะ ถ้าเป็นเนี่ยค่ะ เราดูตรงนี้นะคะ สล็อตไหนใช้เท่าไหร่เนี่ย เราดูตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ทีนี้พันไปสล็อตที่ 5 เนาะ NFT สล็อตที่ 5 อุ้ยเกือบไป 6 ซะแล้ว คลิกไปเลยค่ะ Buy now นี่ค่ะ แล้วก็คลิกยืนยันนะคะ ยืนยัน ใส่รหัสเศรษฐีลงไป แล้วเราก็ออกไปดูนะคะที่หน้ากระเป๋านะคะทุกคน ไปดูที่หน้ากระเป๋าค่ะ นี่ค่ะ มาคลิกที่ Matic นะคะ ดูสิคะว่าเขาทำธุรกรรมเสร็จหรือยัง อันนี้รอดำเนินการนะคะ ถ้าหากนานนะทุกคน ถ้านานนะคะ เราจะทำการยกเลิกนะคะ แต่ถ้าไม่นานก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะคะทุกคน ดู OC สิ อ๋อ OC หักเหรียญไปแล้วนะคะทุกคน รอค่ะ เนี่ยค่ะ รอค่ะทุกคน บางอันนะคะก็จะเฟลนะคะ เห็นไหมคะ ถ้ามันนานมากนะ เราจะยกเลิกเนาะ แต่ตอนแรกพันทำด้วยความไม่รู้ไง ก็เลยไม่ได้ยกเลิกค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ย เห็นไหมคะ เขาเดินละ ก็รอยืนยันให้มันเสร็จพอ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เรากลับไปที่หน้ากระเป๋าของเรานะคะ กลับไปที่ สล็อตของเรานะคะ เขาเรียกว่าขุมทรัพย์ทองคำค่ะ ล็อกอินค่ะ auto login ค่ะ ไวมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ เราก็มาดูค่ะ สล็อต 5 สำเร็จแล้วนะคะ คำว่า buy now ก็จะหายไปนะคะ ก็จะมีผังขึ้นมานะคะทุกคน แค่นี้เองค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคน เฮงเฮงเฮงสุดปัง รวยรวยรวยทั้งแผ่นดินจ้า เข้ามาทำ OxCash กันนะคะ ทุกคนจะมีความสุขกันนะคะ เพราะเรานะคะ เริ่มต้นด้วยการลงทุนเพียงเล็กน้อยนะคะ ใช้กำลังคนนะคะ ในการทำให้มีรายได้นะคะ และเอารายได้นะคะ อัพสล็อตขึ้นไปนะคะ สวัสดีจ้า